ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สวรรค์เรืองรองตอนที่ 26 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ท่านอนาถบิณฑิกะเองนั้นมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อกาละโดยบุตรชายผู้นี้ต่อมาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันและท่านยังมีบุตรสาว3คนบุตรสาวคนแรกชื่อนางมหาสุภัทธา บุตรสาวคนที่สองชื่อนางจุลสุภัทธา ทั้งสองคนนี้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบุตรสาวคนที่สามชื่อสุมนา ได้สำเร็จเป็นพระสกทาคามี ต่อมาเมื่อท่านอนาถบิณฑิกะเกิดป่วยหนักจึงให้คนใกล้ชิดไปทูลยังพระผู้มีพระภาคเจ้าและนิมนต์พระสารีบุตรมาด้วย เมื่อพระสารีบุตรมาถึงก็ได้แสดงธรรมว่าไม่ให้ยึดมั่นในรูปกายในสิ่งทั้งปวงตั้งแต่ตา หู จมูกลิ้นกายใจไปจนถึงไม่ยึดถือสิ่งทั้งหลายว่าเป็นของเราท่านอนาถบิณฑิกะได้ฟังแล้วก็ร้องไห้ออกมา พระอานนท์นั้นได้ติดตามพระสารีบุตรมาด้วย จึงถามขึ้นว่าท่านร้องไห้ด้วยเหตุอันใด ท่านอนาถบิณฑิกะกล่าวตอบว่าไม่เคยได้ฟังธรรมะเช่นนี้มาก่อนเลยทั้งที่ได้ใกล้ชิดไกลพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระภิกษุสาวกมานาน ขอให้พระสารีบุตรได้แสดงธรรมเหล่านี้แก่ฆราวาสอื่นๆด้วยเถิดจากนั้นพระเถระทั้งสองรูปก็ได้กลับไปและหลังจากนั้นไม่นานท่านอนาถบิณฑิกะก็ได้สิ้นลมและไปเกิดยังสวรรค์ชั้น ดุสิตอันหนึ่งสวรรค์ชั้นที่สูงกว่าชั้นดุสิตในลำดับถัดมานั้นก็คือสวรรค์ชั้นนิมมานรดีซึ่งมีความหมายว่าแดนอันเป็นที่อยู่ของผู้ยินดีในการเนรมิตเทพเทวดาในชั้นนี้เมื่อปรารถนาในสิ่งงดใดก็สามารถเนรมิตเองได้ตามปรารถนาตามอำนาจบุญของเทวดาองค์นั้นๆสวรรค์ชั้นนี้มีท้าวนิมมิตเทวราชเป็นเทพผู้ปกครอง ยกตัวอย่างเช่นนางวิสาขาผู้เป็นมหาอุบาสิกาผู้สร้างบุปผารามถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็บังเกิดยังสวรรค์ชั้นนี้อายุของเทวดาในชั้นนี้อยู่ที่ 8,000 ปีทิพย์ซึ่งเท่ากับ 2.304 ล้านปีในโลกมนุษย์ 1 วัน 1 คืนในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีเท่ากับ 800 ปีในโลกมนุษย์ ส่วนผู้ที่จะมาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ได้นั้นก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องอยู่เรื่องหนึ่งคือ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์มีสตรีผู้ตกยากอยู่ครอบครัวหนึ่งในเมืองนั้น ในช่วงเวลานั้นได้เกิดอหิวาตกโรคระบาดขึ้นเป็นเหตุให้มีผู้คนเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก สำหรับครอบครัวของนางได้สูญเสียทั้งลูกและสามีไป ในสมัยนั้นมีความเชื่อกันว่าให้หนีอหิวาตกะโรคโดยการพังฝาเรือนแล้วให้หนีไปทางด้านหลังซึ่งเชื่อกัน ว่าเป็นอุบายที่จะรอดจากโรคนี้ได้ สตรีผู้ตกยากก็กระทำตามเช่นนี้แต่เมื่อนางหนีออกมาแล้วก็ไม่มีอาหารจะกิน นางก็ได้ซัดเซพเนจรไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จึงตัดสินใจเข้าไปขออยู่อาศัยยังบ้านหลังหนึ่ง แต่คนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นต่างก็เป็นคนยากคนจนเช่นกันซึ่งตอนที่นางมาขออาศัยอยู่ด้วยนั้นข้าวสวยข้าวยากูและข้าวตังก็มีอยู่เหลือเพียงก้นหม้อ แต่เมื่อพวกเขาเห็นนางแล้วก็เกิดความสงสารจึงให้อาหารที่เหลือไม่มากเหล่านั้นกับนางทั้งหมด ในวันเดียวกันนั้นเอง พระมหากัสสปเทศเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งที่ รู้จักกันดีโดยทั่วกันในกรุงราชคฤห์ว่าก่อนที่ท่านจะออกบวชนั้นเป็นผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมีฐานะดีแต่ภายหลังจากที่ท่านได้ออกบวชแล้วท่านเคร่งครัดในธุดงค์3ข้อคือบิณฑบาตเป็นวัตรปฏิบัติ ใช้ผ้อสอเพียง3ผืนเป็นวัตรปฏิบัติและอยู่ป่าเป็นวัตรปฏิบัติพระมหากัสสปเถระนั้นชอบเข้านิโรธสมาบัติหรือการดับความจำและความรู้สึกทั้งหมดทำให้จิตเข้าสู่ภาวะที่สงบและว่างเปล่า เวลาท่านเข้านิโรธสมาบัติจะเป็นเวลานานถึง7วันและเมื่อท่านออกจากนิโรธสมาบัติแล้วท่านก็มักจะพิจารณาด้วยทิพย จักษุว่าสมควรที่จะไปโปรดผู้ใดดีจนมาวันนี้ท่านได้พิจารณาถึงสตรีผู้ตกยากคนนี้ที่กำลังจะใกล้สิ้นชีพลงแล้ว จำต้องให้การช่วยเหลือ เนื่องด้วยที่สตรีผู้ตกยากผู้นี้ในอดีตชาติเคยเป็นมารดาของท่าน ท่านจึงเดินออกไปบิณฑบาตยังเรือนที่พำนักแห่งนั้นซึ่งขณะที่ไปถึงก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่สตรีผู้ตกยากเพิ่งจะได้รับอาหารมาพอดี ยังไม่ทันได้เริ่มทานอาหารแต่อย่างใดซึ่งในระหว่างทางที่พระมหากัสสปเทศเดินทางมาเพื่อที่จะรับบิณฑบาตจากสตรีผู้ตกยากนั้นเอง ได้มีพระอินทร์เสด็จลงมาแปลง กลายเป็นชายแก่เดินงกงกเงินเงินออกมาจากแนวป่าพร้อมกับนำอาหารมาเพื่อที่จะใส่บาตรแก่พระมหากัสสปเทศพระมหากัสสปเทศมองดูชายแก่ผู้นี้ด้วยญาณก็ได้ทราบว่าแท้จริงเป็นร่างจำแลงกายของพระอินทร์ จึงได้กล่าวขึ้นมาว่ามหาบพิตรพระองค์นี้ทรงฉลาดในการทำบุญกุศลแต่เพราะเหตุอันใด จึงมาแย่งชิงสมบัติของคนยากคนจนเช่นนี้เล่า